สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะให้ดูอะไรนี่ เห็นไหมคะ เห็นลิบๆไหม เห็นไหมคะ เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคน เห็ดโคนที่พี่อ้อยซื้อ ซื้อเชื้อนะ ซื้อเชื้อมาใส่ไว้นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นเยอะเลย ออกเยอะเลย ตรงนู้นก็ยังมี ตรงนี้ก็มี อันนี้ก็มี ตรงนู้นก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ แต่พี่อ้อยไม่กล้าทานนะคะ พี่อ้อยไม่ทานเนาะ อยากแค่อยากเห็นนะคะ อยากเห็นว่า อ่า เวลาเขาเกิดดอกเนาะ เขาจะเป็นยังไงเนาะ พี่อ้อยทิ้งเอาไว้ อ่า อยู่ประมาณ ไม่ถึงปีเนาะ ไม่กี่เดือนนะคะ ที่พี่อ้อยทำคลิป อ่า ซื้อตอนนั้นที่ซื้อน้ำเห็ดโคนนะคะ มาเนาะ แล้วก็ ก็เลย เอ๊ะ ไม่มีที่เนาะ ก็เทไว้ตรงใต้ต้นวาสนา แล้วตรงนี้เป็นโคนต้นทับทิมนะคะ กับต้นมะกรูดเนาะ เขาก็ขึ้นมาเนาะ